วิธีการดูแลหัวใจไม่ให้เจ็บปวดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ หัวใจก็เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายเนาะ และก็ทำงานหนักที่สุดด้วย ดังนั้นนะ เราก็ควรที่จะดูแลหัวใจให้ดีค่ะ ซึ่งวิธีการดูแลหัวใจให้ดีนะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันหนึ่งนะก็ควรที่จะนอนให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง บางคนนะหรือว่าบางอายุอาจจะต้องนอนมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะเป็น เก้าถึงสิบ ชั่วโมง ก็ต้องไปดูที่เหมาะสมกับอายุของเราด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนี่ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยต้องได้ สามสิบ นาทีขึ้นไป และ หนึ่ง สัปดาห์ก็ควรจะออกกำลังกายให้ได้ สามถึงห้า ครั้งค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับหัวใจค่ะ ข้อสาม ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และอย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นโทษกับหัวใจของเรา อย่างเช่นพวกอาหารที่เป็นรสเค็มจัด รสหวานจัด แล้วก็เป็นอาหารที่มีไขมันเยอะค่ะ ข้อสี่ค่ะ งดสูบบุหรี่ หรือถ้าเราไม่ได้สูบบุหรี่แล้ว เราก็งดหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาสูบบุหรี่อยู่ค่ะ ข้อห้าค่ะ ก็อย่าลืมที่จะตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรหรือว่าเราพบข้อบกพร่อง และก็ยังอาจไม่พบข้อบกพร่องอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจเจอตั้งแต่ต้น เราก็สามารถที่จะดูแลหรือว่ารักษาได้ทันเวลาค่ะ ข้อหกค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย เราควรที่จะเสริมอาหารจากที่เราทานลงไปธรรมดา ด้วยการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆที่ช่วยดูแลบำรุงหัวใจนะคะ อย่างเช่นโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ